เรื่องราววันนี้เป็นเรื่องราวของติสสกุมาร ผู้หลงด้วยอำนาจของตัณหา เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น ไปฟังกันเลยค่ะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ยังมีบุตรเศรษฐี ผู้ที่มีทรัพย์มากมายคนหนึ่ง นามว่าติสสกุมาร ได้เดินทางไปยังพระวิหารเวฬุวัน และได้รับฟังพระธรรมเทศนาของพระบรมศาสดา แล้วเกิดมีจิตเลื่อมใส ทูลขอบรรพชา แต่บิดามารดาของเขาไม่ได้อนุญาตจึงได้รับการปฏิเสธ เมื่อกลับไปที่บ้านจึงได้ทำการประท้วงด้วยการอดอาหารเจ็ดวัน บิดามารดาด้วยความรักบุตรเป็นอย่างยิ่ง จึงได้อนุญาตให้บวชในสำนักของพระบรมศาสดา เมื่อบวชแล้วติสสกุมารได้อยู่ในพระวิหารเวฬุวันประมาณครึ่งเดือน หลังจากนั้นก็ได้เดินทางไปที่พระวิหารเชตวัน พระติสสกุมารผู้นี้ได้เป็นผู้ที่มีการสมาทานธุดงค์สิบสาม ซึ่งการสมาทานธุดงควัตรสิบสามนี้คือข้อปฏิบัติที่เข้มงวดเป็นพิเศษ เพื่อขัดเกลากิเลส ในการถือธุดงควัตรนั้น พระพุทธองค์ไม่ได้บังคับให้ภิกษุต้องถือปฏิบัติ เพียงแต่สามารถเลือกได้ตามความสมัครใจ ว่าจะปฏิบัติข้อใดบ้างเป็นเวลานานเท่าใด เมื่อเลือกได้ตามใจปรารถนาแล้ว เพียงแต่กล่าวคำสมาทานธุดงควัตรในข้อที่ตนเลือก ซึ่งมีทั้งหมด สิบสาม ข้อ พระติสสะนั้นเลือกข้อที่สองเกี่ยวกับ ปิณตปาตปฏิสังยุตหรือการบิณฑบาต มีด้วยกันทั้งหมด ห้า ข้อคือ หนึ่ง การถือบิณฑบาตเป็นวัตร คือการบริโภคอาหารเฉพาะที่ได้มาจากการรับบิณฑบาตเท่านั้น สอง การบิณฑบาตตามลำดับบ้านเป็นวัตร โดยไม่เลือกที่รักมักที่ชัง ไม่เลือกว่าเป็นบ้านคนรวยหรือคนจน สาม ถือการฉันในอาสนะเดียวเป็นวัตร ในแต่ละวันจะบริโภคอาหารเพียงแค่ครั้งเดียว เมื่อนั่งแล้วก็จะฉันจนเสร็จ สี่ ถือการฉันในบาตรเป็นวัตร คือเมื่อจะนำอาหารทุกชนิดที่จะบริโภคในมื้อนั้น นำมารวมกันในบาตรแล้วจึงฉันอาหารนั้น ห้า ถือการห้ามภัตที่ถวายภายหลังเป็นวัตรคือ เมื่อรับอาหารมามากพอแล้ว ตัดสินใจว่าจะไม่รับอะไรเพิ่มอีกแล้ว หลังจากนั้น แม้มีใครจะนำมาถวายเพิ่มอีกก็จะไม่รับ นี่คือข้อที่พระติสสะนั้นสมาทานไว้ ทำให้พระติสสะนั้นได้อีกชื่อหนึ่งว่า พระจุล ปิณฑปาติกะติสสะเถระ หลังจากนั้นพระติสสะก็ได้เที่ยวบิณฑบาตไปตามลำดับตรอกซอกซอยในนครสาวัตถีเป็นประจำ ฝ่ายบิดามารดาของพระติสสะนั้น หลังจากที่บุตรชายบวชแล้ว ก็ได้เก็บสิ่งของเครื่องประดับต่างๆของพระติสสะตั้งแต่สมัยเป็นคฤหัสถ์นั้นไว้ในผอบเงิน อยู่มาวันหนึ่งมีงานนักขัตฤกษ์และงานมหรสพประจำหมู่บ้าน นางได้นำผอบเงินนั้นเอามาไว้ที่กลางอก ร้องไห้ไปแล้วพลางพูดว่า การละเล่นนักขัตฤกษ์นี้ บุตรของเราเคยได้ใส่เครื่องประดับอันมีค่าไปเที่ยวเล่นในงานนักขัตฤกษ์ต่างๆ แต่พระสมณโคดมนั้นได้เอาบุตรน้อยของเราไปยังพระนครสาวัตถีเสียแล้ว ป่านนี้บุตรของเราจะเป็นอย่างไรบ้างหนอ เผอิญว่านางวันนาคนรับใช้ของตระกูล ได้ไปเห็นภรรยาของเศรษฐีกำลังร้องไห้คร่ำครวญถึงบุตรชายของตนเองอยู่ จึงได้ถามว่า แม่เจ้าท่านน่ะได้ร้องไห้เพราะเหตุใด ภรรยาเศรษฐีจึงบอกความที่นางคิดถึงบุตรชายของตนให้นางวันนาฟัง นางวันนาจึงถามว่าแม่เจ้า พระลูกของท่านนั้นรักอะไร ภรรยาเศรษฐีจึงได้เล่าความต่างๆ ให้นางวันนาฟัง นางวันนาเมื่อได้ฟังดังนั้น จึงถามภรรยาเศรษฐีกลับไปว่า ท่าน จะมอบความเป็นใหญ่ทั้งหมดในเรือนนี้ให้แก่ดิฉันได้หรือไม่ ถ้าได้ดิฉันจักนำบุตรของท่านกลับมาให้ท่าน ภรรยาของเศรษฐีพอได้ฟังนางวรรณาพูดเช่นนั้น ก็ได้รับคำนางวรรณา แล้วบอกว่า ได้สิ แต่ท่านจงนำบุตรของเรามาด้วยความสามารถของท่านเองเท่านั้น วันรุ่งขึ้นภรรยาเศรษฐีได้เตรียมเสบียงแล้วส่งนางวันนานั้น ไปตามหาพระติสสะพร้อมด้วยบริวารอีกหลายคน โดยพูดว่าท่านจงไปนำบุตรของเรามาด้วยความสามารถของตนเอง นางวันนาก็ได้เดินทางไปยังนครสาวัตถี พร้อมด้วยบริวารอีกหลายคน นางได้ไปอาศัยอยู่ใกล้ถนนที่คิดว่าพระติสสะคงจะเที่ยวบิณฑบาตมาทางนี้พอดี นางวันนารู้ว่าสิ่งที่พระติสสะนิยมคือการได้ชิมรสอาหารอันประณีต นางจึงได้จดจำรายการอาหารที่พระติสสะเคยชอบ และนำอาหารเหล่านั้นเตรียมไว้เพื่อที่จะใส่บาตรให้กับพระติสสะ เมื่อพระติสสะนั้นเดินบิณฑบาตผ่านมา นางจึงได้ถวายข้าวยาคูพร้อมด้วยภิกษาที่เตรียมไว้เฉพาะพระติสสะ นางวันนานั้นเมื่อจะถวายภัตตาหารได้แต่งองค์ทรงเครื่อง มีกิริยามารยาทและสำเนียงเจรจาที่ปรุงแต่งเฉพาะที่คิดว่าท่านติสสะนั้นชอบ เพื่อหวังจะโน้มน้าวจิตใจที่มั่นคงให้ พระติสสะนั้นเรรวน พระติสสะนั้นแม้จะบวชมานานก็ยังเผลอสติมิได้พิจารณาอาหาร เมื่อรับรู้รสชาติที่ถูกปากถูกใจมาก่อน ก็ติดใจในอาหารนั้นๆ หลายๆครั้งจึงขาดวัตรปฏิบัติลงไป เพราะต้องอยู่ รอฉันภัตจากนางวันนาเท่านั้น เมื่อพระติสสะตกหลุมพรางของนางวันนา ติดใจในรส ติดใจในสิ่งที่นางนำมาถวายแล้ว สาวใช้รูปสวยก็เริ่มอุบายขั้นต่อไป โดยอุบายของนางวันนาก็คือ หยุดนำภัตตาหารไปถวาย และไม่ปรุงอาหารใดๆใส่บาตรพระติสสะอีกเลย จนผ่านไปหลายวัน นางวันนาทาสีก็ให้บริวารไปตามพระติสสะมายังที่พัก และให้บริวารของตนแจ้งแก่พระติสสะว่านางวันนานั้นไม่สบาย ต้องการจะพบพระติสสะ และให้พระติสสะเข้าไปเยี่ยมในห้องนอนของนาง แต่นางวันนานั้น ไม่ได้ป่วยแต่อย่างใด นางได้ปรุงแต่งเครื่องหอม และจัดการแต่งตัวของตน เพื่อรอยั่วยวนพระติสสะเถระอย่างเต็มที่ เมื่อพระติสสะหลงกลเข้าไปในห้องส่วนตัวของหญิงสาว ความเป็นพระภิกษุของพระพุทธเจ้าก็ต้องจบสิ้นลงทันที นางวันนาได้ทำสำเร็จ ได้สึกพระไปครองเรือนตั้งแต่บัดนั้น การออกจากเพศบรรพชิตของพระติสสะเถระนั้น สร้างความตื่นตะลึงให้แก่เหล่าภิกษุสงฆ์ในนครสาวัตถีเป็นอย่างมาก ทำให้เหล่าภิกษุสงฆ์นั้นนำเรื่องนี้ไปคุยกันเสียงดังในโรงธรรมสภา พระบรมศาสดาได้เสด็จเข้าไปยังโรงธรรมสภา ประทับนั่งบนอาสนะ แล้วตรัสถามภิกษุทั้งหลายว่าพวกเธอนั้นนั่งสนทนากันด้วยเรื่องอะไร ภิกษุเหล่านั้นได้กราบทูลเรื่องราวของพระติสสะนั้นให้พระบรมศาสดาฟัง พระศาสดาจึงได้ตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุนี้ติดใจในรสของตัณหา มิใช่แต่บัดนี้เท่านั้น แต่ได้ตกอยู่ในอำนาจของนางวรรณานี้ตั้งแต่กาลก่อน แล้วจึงนำอดีตของพระติสสะและนางวรรณามาเล่าให้เหล่าภิกษุในโรงธรรมสภานั้นฟังว่า ในอดีตกาล ณ นครพาราณสี มีพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ และก็ได้มีนายอุทยานบาล เป็นผู้ดูแลอุทยานหลวงของพระเจ้าพรหมทัต นามว่านายสัญชัย เห็นเนื้อสมันตัวหนึ่งหลงทางเข้ามาเล็มหญ้ากินถึงใจกลางอุทยาน คนเฝ้าอุทยานก็ไม่ได้ขับไล่ คงได้แต่เฝ้าดูอยู่เงียบๆ ต่อมาอีกหลายวันเนื้อสมันตัวเดิมนี้ก็ยังเข้ามากินใบไม้ใบหญ้าในอุทยานอีก นายสัญชัยจึงได้นำความที่มีเนื้อสมันหลงทางเข้ามาเล็มหญ้าในอุทยานให้พระเจ้าพรหมทัตฟัง เมื่อพระเจ้าพรหมทัตทรงทราบ ก็มีพระบัญชาให้จับมาไว้ในพระตำหนัก ฝ่ายนายสัญชัยอุทยานบาล เมื่อได้ฟังคำสั่งแล้ว จึงกล่าวกับพระเจ้าพรหมทัตขึ้นว่า ขึ้นชื่อว่าสัตว์ป่าจะยอมให้จับง่ายๆหรือพระเจ้าข้า พระเจ้าพรหมทัตจึงบอกกับนายอุทยานบาลว่าเจ้าจงเอาน้ำผึ้งนี้ไปเทบนใบไม้ ล่อให้สมันนั้นเข้ามาในตำหนักของเราเถิด เมื่อสมันลิ้มรสหอมหวานก็จะติดใจ จะต้องแวะเวียนมาเลียกินอยู่เสมอจนเคยชิน เมื่อรับคำสั่งจากพระเจ้าพรหมทัตแล้ว คนเฝ้าอุทยานก็รีบไปปฏิบัติตามแผนการทันที เมื่อนายอุทยานบาลนำน้ำผึ้งราดทาบนใบไม้ให้สมันมาเลียกินบ่อยครั้งเข้า จนแน่ใจว่ามันหลงและติดรสชาติแน่แล้ว ก็ได้จัดฉากทำค่ายกลจับสมันขึ้นมาทันที นายอุทยานนำหนังสัตว์มากั้นทางเดินให้คดเคี้ยวไปยังพระตำหนักซึ่งมีกำแพงล้อมไม่สามารถหนีกลับออกมาได้ และสมันก็หลงกลเดินเลียน้ำผึ้งเพลินเข้าไปเรื่อยๆโดยไม่รู้ตัว เนื้อสมันซึ่งได้หลงในรสน้ำผึ้งมารู้ตัวอีกครั้งก็ถึงปลายทางที่นายอุทยานบาล ได้สร้างไว้แล้ว ที่นั่นอยู่ในกำแพงล้อมพระตำหนัก และมีนายอุทยานบาลรอจับตัวอยู่ พระเจ้าพรหมทัตพิจารณาเห็นเนื้อสมันแล้วได้ตรัสว่า สัตว์ป่าลึกเช่นสมันนี้มาอยู่ในที่นี้ได้ก็เป็นเพราะ ติดในรสน้ำผึ้งจนลืมตัวลืมตาย การติดถิ่นที่อยู่ก็ดี ติดในมิตรสหายก็ดี ไม่ร้ายเท่าการติดใจในรส ในสิ่งอันชื่นชอบเลย นายอุทยานบาลจึงจับเนื้อสมันได้ด้วยเหตุนี้